ป้าวรรณสิมาหุงข้าวริซอตโต้อีกนะคะ แต่ที่เป็นเฮ็ดข้าวต้มเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นข้าวต้มกินกับไอ้เห็ดค่ะ เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งน้อยเนาะค่ะ เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งน้อยค่ะ ก็ข้าวอันนี้ค่ะ ข้าวแบบนี้ที่มันเขียนเป็นริซอตโต้นะคะ ริซอตโต้ แล้วก็มีอันมีคนอร์ของฝรั่งเนาะค่ะ เป็นน้ำบูยองก็เอามาผสมน้ำค่ะ อันนี้เป็นคือมิลที่เป็นเม็ด เม็ดคล้ายๆเม็ด เม็ดอีหยังบ่ฮู้ ป้าวรรณก็บ่รู้ แต่เขาเอิ้นแบบนี้ ป้าวรรณก็บ่ฮู้ว่าภาษาไทย ภาษาบ้านเฮาคืออีหยังแน่ ป้าวรรณก็บ่ฮู้ว่า มันเวลาเฮาหยำมันสิเป็นหอมๆเนาะค่ะ มันเป็นสมุนไพรของเพิ่น เกลือ พริกไทย แล้วก็ไวน์เนาะค่ะ แล้วก็นี่แหละข้าวป้าเทมา ป้าสิหุงส่ำนี้ก็มีชีส แล้วก็มีโรสมารีน แล้วก็หอม เซลารี ชีสค่ะ มีส่ำนี้ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ เครื่องปรุงค่ะ ไปเฮ็ดกันค่ะ ค่ะ หลังจากเนยละลายเนาะค่ะ ป้าเอาเนยผัดแล้วก็น้ำมันเนาะค่ะ น้ำมันป้าเอามาปั่นใส่ เอามาปั่นใส่เซลารี หัวหอม โรสมารินนะคะ ป้าปั่นใส่ค่ะ แล้วก็เอามาผัดให้หอมค่ะ ผัดพร้อมกับข้าวค่ะ นี่นะคะ หอมเลยค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวเลยค่ะ เฮ็ดบ่ยากหรอกค่ะ ข้าว แต่ว่ามันต้องใช้เวลาโดนแน่ เวลาเฮาหุง เพราะข้าวอันนี้มันแข็งเนาะค่ะ เฮ็ดคือกันกับอัน เฮ็ดแบบเดียวกันเลยค่ะ กับริซอตโต้เบคอนเนาะค่ะ เฮ็ดคือกันค่ะ ใส่สูตรเดียวกันเลย แต่ว่าหั่นอันนั้นมันสิหุงเป็นแข็ง อันนี้ป้าสิเฮ็ดเป็นข้าวต้มเนาะค่ะ เป็นคือข้าวต้มบ้านเฮา แต่ป้าบ่เฮ็ดซอส แต่ป้าสิผัดเห็ดกินนำกันอย่างเดียวค่ะ ไวน์ก็สิเหลือพอดี ป้าก็สิใส่ไวน์ ก็สิใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่ไวน์เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเลยค่ะ น้ำที่เฮาผสมกับ ที่เฮาผสมน้ำร้อนเนาะค่ะ น้ำร้อนผสมกับคนอร์ของเพิ่นน่ะเนาะ คนอร์ของฝรั่งน่ะ บูยองเป็นคนอร์ของเพิ่น คล้ายๆรสดีเฮานั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอม หอมมากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะค่ะ ป้าก็สิปล่อยให้มันเดือดค่ะ ก็สิปล่อยให้มันเดือด ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนใส่ชีสใส่หยังเนาะค่ะ อันนี้คือขั้นตอนนี้คือเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็รอให้แต่ว่าข้าวแตกเม็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็สิมาผัดเห็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ป้าสิผัดเห็ดแล้วค่ะ ข้าวแลงป้าจังซี่ล่ะ ต้องคนเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าเฮ็ดหลายเพราะว่าป้ากินนำ ป้าก็เลยเฮ็ดหลายค่ะ ถ้ามื้อใดป้าบ่ได้กินนำ อันใดที่ป้าบ่ได้กินนำ ป้าสิเฮ็ดน้อยค่ะ หอมมากค่ะ หอมค่ะ ป้าวรรณสิผัดจนมันเหลืองนะคะ เพราะว่าผัดให้มันเหลืองเลย ปิดฝาไว้สักหน่อย อาหารของฝรั่งจะบ่ค่อยยุ่งยากปานใดดอกค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเมนูง่ายๆเนาะค่ะ บ่แม่นเมนูยาก สำหรับเห็ดก็ได้แล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาออกค่ะ ให้มัน ป้าให้มันเหลืองอีกจักหน่อยก่อน ป้าวรรณบ่ได้ใส่หยังหลายเนาะค่ะ ใส่สมุนไพรของเขาเนาะค่ะ โรสมารีน หัวหอม แล้วก็ Kümmel Kümmel นี่นะคะ ใส่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เกลือ พริกไทยแค่นั้นแหละค่ะ อันนี้ที่ผัดเห็ดนี่นะคะ ใส่เนย ป้าวรรณใส่เนยค่ะ แล้วก็ผัดไฟอ่อนค่ะ เพราะว่าเนยถ้าใส่ไฟแฮงมันสิไหม้เนาะค่ะ เนยมันสิไหม้เร็วค่ะ นี่ค่ะ ป้าวรรณก็สิเปิดไฟอ่อนๆไว้ให้มันเหลืองๆจังซี่ล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ ซอสของป้าวรรณเสร็จแล้ว เห็ดนี่ป้าวรรณผัดเสร็จแล้วค่ะ อันนี้เห็ดเนาะค่ะ ป้าวรรณก็สิปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ใส่ชีสแล้วนะคะ ชีสก็มักหลายมักน้อยเนาะค่ะ ใส่พอดีค่ะ อย่าใส่หลาย ใส่เฉพาะที่เฮามักเนาะค่ะ ใส่หลายมันก็สิเค็มเนาะค่ะ ถ้าเฮาใส่เกลือหลาย ใส่นี่หลาย ใส่ชีสพาร์เมซานเด้อค่ะ สิแซ่บ พาร์เมซานมันสิเข้ากันดี ป้ากะสิเฮ็ดได้ประมาณนี้แหละค่ะ พริกไทยหน่อยนึง แต่ป้าซิมเบิ่งเกลือมันพอดีแล้ว แต่ว่าใส่อีกจักหน่อยก็โอ ก็เรียกก็ได้ น้อยก็น้อยอีหลีเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวริซอตโต้ของป้าวรรณ ใส่ชีสค่ะ มักแบบใดก็เฮ็ดเอาค่ะ ปรับปรุงแต่งเอาเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดของป้าวรรณก็แล้วแล้ว บัดทีนี้ก็จัดจานอย่างเดียวค่ะ ใส่ถ้วย เสร็จแล้วค่ะ มาดูตอนเสร็จกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวป้าวรรณก็สิได้เสิร์ฟแล้วค่ะ ก็เอาออกไปเสิร์ฟข้างนอกเนาะค่ะ ป้าวรรณก็จัดได้ส่ำนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ริซอตโต้ Steinpilze นะคะ สูตรของป้าวรรณค่ะ เฮ็ดตามที่ชอบเนาะค่ะ มักหยังก็ใส่ค่ะ หุงข้าว มักหยังก็ใส่ค่ะ แต่ขาดบ่ได้คือไวน์ขาวเด้อค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ อย่าใส่หลายปานใด ใส่ตามที่จำนวนปริมาณน่ะนะคะ นี่แหละค่ะ หน้าตาของริซอตโต้ Steinpilze ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ก็เฮ็ดกินกันเนาะค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ